สวัสดีครับ พบกับ Daily Flower by ร้านดอกไม้เรือนบุษบาอีกครั้งนะครับ คงจำกันได้กับเทคนิคการจัดดอกไม้ที่เป็น spiral ก็คือจับช่อด้วยการวิธีไขว้นะครับ วันนี้จะนำมาทบทวนแต่ทำให้ช่อใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อจะนำไปใช้ประโยชน์ในการจัดดอกไม้ในไอเดียอื่นๆต่อไปครับ วันนี้เลือกกุหลาบล้วนนะครับ ก็มีประมาณ 3 สี มีสีขาว สีออกส้มพีช แล้วก็สีส้มอ่อนนะครับ สีออกเหลืองๆนะครับ ก็ที่เลือกกุหลาบเพราะว่ามันจะเป็นดอกเดี่ยว ลักษณะดอกเดี่ยว แล้วก็พยายามเลือกดอกที่ค่อนข้างแย้มและบานแล้วนะครับ มันจะจัดให้เป็นทรงกลมง่ายนะครับ ก่อนอื่นก็เช่นเคยครับ ด้วยดีไซน์นี้นะครับ เราจะต้อง จับช่อจับก้านมารวมกันนะครับ ก็ให้เอาใบไม้ออกให้หมดนะครับ ดีไซน์นี้ไม่ต้องใช้ใบไม้นะครับ แล้วก็จัดให้เป็นระเบียบ พอได้ดอกไม้นะครับ นี่ไม่มีใบแล้วนะครับ คราวนี้เราก็มานำมาจัด เหมือนเดิมครับ ไขว้นะครับ ไขว้ ไปทางเดียวกันนะครับ พยายามไปทางเดียวกัน ก็ปล่อยหลวมๆ ปล่อยมือหลวมๆ โดยใช้นิ้วโป้งจับนะครับ นะครับ โอเค เราก็สามารถจัดได้อย่างเช่นดอกนี้เตี้ยไปนะครับ เราก็จัดที่ก้านนะครับ อย่าไปจัดที่ดอก แล้วก็นะครับ เราก็ใช้เชือกนะครับ หรือริบบิ้นก็ได้นะครับ ผูก เราก็รวบนิดนึงเบาๆนะครับ ก็หากรรไกรคมๆนะครับ ตัด ซึ่งเรามีน้ำอยู่แล้วในแจกันนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการนำเทคนิคเบสิกในการจัดดอกไม้แบบ spiral มานะครับ แล้วเราก็นำมาใช้กับ ดีไซน์นี้โดยที่เลือกภาชนะจากการแก้วใส ใบใหญ่นะครับ แล้วเราก็เอาดอกไม้ใส่ไว้ข้างใน นะครับ อันนี้ก็ช่วยบังลมด้วยนะครับ แล้วก็วิธีดูแลรักษานะครับ ก็สัก 2-3 วันนะครับ เราเห็นน้ำ เปล่าน้ำใสอยู่ในนี้นะครับ ถ้าเกิดมันขุ่นเนี่ยเราก็ ค่อยๆนำดอกไม้ออกก่อน แล้วเราก็เทน้ำเปลี่ยนน้ำนะครับทำความสะอาดภาชนะ แล้วเราใส่น้ำสะอาด แล้วเราก็ตัดเหมือนเดิมนะครับ จับกำแล้วก็ตัดแล้วก็ใส่ไว้นะครับ เพื่อจะได้ดูแลดอกไม้ได้หลาย ๆ วันนะครับ ก็หวังว่าเป็นไอเดียที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ